สวัสดีครับ จ่าไข่เกษตรชาวบ้านครับสำหรับวันนี้นะครับจ่าจะ มาพาเพื่อนๆนะครับ มาทำที่ รดน้ำหรือที่ฉีดน้ำ ต้นไม้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาที่จะรดน้ำต้นไม้ หรือประดิษฐ์เจ้าสิ่งนี้ไว้ใช้ก็ได้ครับ ก็เป็นขวดเหลือใช้ ที่ เรา นำมาใช้ประโยชน์อีกครั้งนะครับ ก็ใช้ขวดขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนี้นะครับ หรือก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกใช้ก็ได้นะครับนำไปประยุกต์ใช้ ก็จะมีขวดแล้วก็จะมีนี่ครับ ท่อ พี วี ซี นะครับ ก็แบบ ที่เรา ไม่ใช้แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์เนี่ยครับ ก็ยาวประมาณแค่ประมาณหนึ่งคืบนะครับ แล้วก็จะมีหัวแรงครับที่จะใช้เจาะรูนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหัวแรงนี้ก็จะใช้ ธูปหรือเหล็กแหลมเผาไฟ นะครับ มาเจาะรูก็ได้นะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนฝาเราไม่ใช้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราเริ่มเจาะรูกันเลยครับ ก็สำหรับขวด หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ก็สำหรับฉลากเราก็ แกะออกเลยครับ นี่นะครับ ก็ ไม่ใช้นะครับสำหรับฉลากก็ แกะได้เลยนะครับ เมื่อเราแกะฉลากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้ อุปกรณ์หัวแรงเนี่ยครับ เจาะรูเขา สามรู นะครับ ไม่ใช่สามรูครับสามแถว นะครับ แถวข้างแถวกลางแล้วก็ แถว ริมอีกหนึ่งแถวนี่นะครับ เจาะ แบบนี้นะครับ เจาะสามแถวแบบนี้ ก็ได้ รูที่เจาะสามแถวนะครับ แบบนี้ นี่ ได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ เอ่อ การต่อ ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุ่นนี่นะครับ ก็เอาสวมนี่เลยครับ สวมที่ปากขวดแบบนี้ นะครับนี่เพื่อให้เขายึดแน่นแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ทาง ด้านนี้เราก็จะไปใส่สายยางน้ำนะครับ อันนี้เราก็เอาสายยางน้ำนะครับ มาใส่เพื่อที่จะเปิดทำการรดน้ำ นะครับ ก็เนี่ยครับสวมให้แน่นครับทั้งสายยางแล้วก็ท่อที่คอขวดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดน้ำกันเลยครับ ก็เปิดน้ำเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ ก็สำหรับ การรดน้ำวิธีนี้ก็เป็นวิธีสะดวกเลยครับ เนี่ยครับ น้ำเขาก็จะพุ่งแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราเปิดน้ำแล้วนะครับ ก็เขาก็จะเป็นละออง พุ่งออกมาอย่างนี้เลยครับ นะครับสำหรับ การรดน้ำก็เพื่อนๆก็จะเปิดเขาทิ้งไว้แล้วเราก็จะไปทำธุระอย่างอื่นก็ได้นะครับ นี่ก็สะดวกเลยครับ เป็นละอองฝอยแล้วครับ จากที่เราเจาะรูไว้ นี่นะครับสามแถวนะครับ นี่พ่นเป็นละอองฝอยเลยครับ
อันที่สองจะ เอามาไว้รดราดในแปลงผักนะครับ ฉีดพ่นด้วยละอองฝอย ก็เนี่ยครับเอาแค่สายยางเนี่ยนะครับ เอาขวดที่เราเจาะรูมาตั้งไว้นะครับ นี่เขาก็ใช้งานได้ดีเลยครับ นี่เปิดพ่นเป็นละอองฝอยเลยครับ ไว้ในผัก แปลงผักสวนครัว หรือในกระถางต้นไม้บ้านของเรานะครับ อืมแล้วเราก็ จะทำธุระอะไรเราก็ ทำอย่างอื่นได้นะครับนี่สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลารดน้ำนะครับ ก็ใช้ขวดนี่แหละครับ เป็นประโยชน์ในการรดน้ำนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จ่าด้วยนะครับ ก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับจะขายต้องลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ